นี่หมูกรอบของเรา
ถึงเวลาที่เราจะได้กินเองแล้วล่ะ
ใช่ได้เวลากินเองคือวันนี้ขายหมดเลยครับลูกค้ามาเจ้าแรกเจ้าเดียว
เหลือนี้
ขึ้นรถไปลงรถกลับมาซื้ออีกจนหมดเลย
ซื้อขึ้นไป เสร็จแล้วไปชิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ๊ะ เอาเพิ่มดีกว่า
ใช่ลงมาเพิ่มขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็เกือบหมดเลย
ขอบคุณนะคะ
เที่ยวไปขายไปวันนี้เราจะไปขายหมูกรอบที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคนะครับ และวันนี้เราก็จะกินหรูอยู่สบายกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะไปพักที่ Saiyok Mantra Resort นะครับ เป็นรีสอร์ทที่โอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับ แล้วก็รีสอร์ทนี้ติดแม่น้ำเลย ตื่นขึ้นมาก็เจอวิวภูเขาสวยๆ วิวแม่น้ำสวยๆเลยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะไปเป็นเวลา สองวัน หนึ่งคืน แต่จริงๆก็ไปเที่ยวด้วยนั่นแหละครับ และครั้งนี้เราพกหมูกรอบไปเพียง สองกิโลเท่านั้น ก็ไม่รู้ว่าจะขายหมดหรือไม่หมดนะครับ ก็เลยเตรียมไปไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าไปในพื้นที่ที่ไกลอยู่พอสมควร เราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่า และวันนี้เราเดินทางออกจากอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ และก็แวะกลับบ้านไปที่บ้านโป่งเพื่อไปเอาหมูกรอบ ก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อไปยังจังหวัดกาญจนบุรี บรรยากาศระหว่างเดินทางจากบ้านโป่งมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยคือแดดแรงมากๆเลย ไม่มีท่าทีว่าฝนจะตกแม้แต่นิด แต่ว่าพอขี่เลยตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมา เกือบจะถึงแถวๆน้ำตกไทรโยคน้อย เมฆก็เริ่มตั้งเค้า และลมก็แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าฝนยังไม่ตก หลังจากที่ขี่รถมาสักพักก็มาถึงแถวๆน้ำตกแล้ว และเมฆดำก็ไล่หลังเรามาติดๆ ขี่รถวนอยู่สักพักก็ได้ที่ขายสักที เป็นใต้ต้นจามจุรีใหญ่ๆเลย พอได้ที่ขายแล้วก็จัดแจงของยกของลงจากรถ และตอนนี้ลมเย็นๆก็เริ่มพัดผ่านมา เป็นสัญญาณว่าฝนกำลังจะตก แต่ว่าตอนนี้พื้นที่ที่เราอยู่ท้องฟ้าเปิดโปร่งอยู่พอสมควรนะครับ แต่บริเวณรอบๆเนี่ยมีเมฆดำ คิดว่าถ้าฝนตกฝนก็คงจะตกเบาๆก่อน เราก็จะได้เก็บของกันทัน และบริเวณนี้ฉากหลังที่เราขายของก็คือเป็นภูเขา มีท้องฟ้าสวยงามมากๆเลย และเราก็ตั้งขายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อากาศเย็นสบายสุดๆ หลังจากที่ตั้งโต๊ะเสร็จก็ปูผ้าปูโต๊ะ จากนั้นก็เอาของมาวางบนโต๊ะนะครับ และเราก็เริ่มจุดเตาแก๊สนะครับ แต่ว่าลมแรงก็เลยต้องหาอะไรมาบัง และระหว่างที่เรากำลังติดเตาอยู่ก็มีรถเก๋งคันหนึ่งขับเข้ามานะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าของที่จะมาไล่ที่เรานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับ เป็นพี่ๆที่จะมาซื้อหมูกรอบ ไอเราสองคนก็ตกใจเลย
ว่าจะโดนไล่ซะแล้ว
อ๋อเปล่าเปล่าแวะมาซื้อหมูเฉย
เพิ่งมาตั้งเลยเมื่อกี้
มาแล้ว
ลูกค้ามาเลย
มาตั้งขายที่นี่เหรอ
อ๋อ
มาเที่ยวเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวไปไทยโยกใหญ่
ระหว่างนี้ก็ยืนคุยกับคุณพี่นะครับ แล้วก็ทอดหมูกรอบไปด้วย
สแกนจ่ายได้ปะ
ได้ค่ะใบสแกนอยู่ไหน
อันนี้ได้ยัง สงสัยจะต้องสองรอบเนาะ
แต่แม่ทอดรอบแรกหมดแล้วนะ
มันจะไม่กลัวมันไม่กรอบ อู้ได้แล้วลูกค้ามาตั้งปุ๊บลูกค้าเข้าเลย เจ๋ง
มาทำหน้าที่ของตัวตน
ระหว่างที่จะทอดต่ออีกสักนิดนึงนะครับ คุณพี่คนเดิมก็วนรถกลับมา และก็ลงมาจากรถ ตอนแรกนึกว่ามีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วจะมาซื้อหมูกรอบเพิ่มนะครับ ตอนจ่ายตังค์เมื่อกี้แล้วก็บอกพี่นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกรอบไหมทักมาใน Facebook บอกผมด้วย แต่พี่แกก็บอกนะครับลงมารอบสองเนี่ยไม่ต้องทักไปบอกแล้วมั้งว่ารสชาติเป็นยังไง สรุปก็คือคุณพี่ถูกใจหมูกรอบเรานะครับ คราวนี้ก็เลยลงมากันทั้งรถเลย และตอนนี้ลมก็แรงมากๆเลยครับผม ของนี่ปลิวกระจัดกระจายเลย และพี่ๆที่มาซื้อนี่ก็ใจดีนะครับ ช่วยจับนู่นจับนี่ เพราะว่าตอนนี้ลมแรงมากๆเลยพัดของปลิวไปหลายอย่าง
หลังจากทอดเสร็จเราก็มาคิดตังค์นะครับ คุณพี่ที่มาซื้อนี้ก็ซื้อไปหลายแพ็คเลยครับผม มีบางส่วนที่เอาไปทอดเองด้วยนะครับ และการขายหมูกรอบวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลืออยู่นิดนึงก็เลยทอดกินเองซะเลย ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุน ระหว่างนี้เราก็ทอดกินกันเองนะครับ เพราะว่าเหลือไม่มากแล้ว และฝนก็กำลังจะตกแล้วด้วย ลมแรงมากๆเลย เมฆดำเคลื่อนเข้ามาใกล้แล้ว นี่หมูกรอบของเรา
ถึงเวลาที่เราจะได้กินเองแล้วล่ะ
ใช่ ได้เวลากินเอง คือวันนี้ขายหมดเลยครับ ลูกค้ามาเจ้าแรกเจ้าเดียว
เหลือนี้
ขึ้นรถไปลงรถกลับมา ซื้ออีกจนหมดเลย
ซื้อขึ้นไป เสร็จแล้วไปชิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ๊ะ เอาเพิ่มดีกว่า
เออใช่ลงมาเพิ่ม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็เกือบหมดเลย
ขอบคุณนะคะ
ใช่
โอ้โห
เพิ่งทอดเมื่อกี้เลย นะครับเป็นไง
อืม
อร่อย
อร่อยจริง
อืมให้น้องหมาชิมมั่งกินไหมเนี่ย
ให้ไปแล้วเมื่อกี้
กินไหม
กิน
อ่าน้องหมาบอกน้องหมาหิว หนีเป็นทุกตัว เอ้า
ตัวนี้ไปแล้วไปเลยอะ
เอาโอ้เสียดาย ชิ้นหนึ่งไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็คงจะมามา
แต่มันก็กลับมา
มันคงจะกลัว นี่ ไปเดี๋ยวจะลองชิมหน่อย
ไม่เหลียวหลังด้วยอะ
อืม
นะ
กรอบเจ้า
สวัสดีค่ะ มาขายหมูกรอบค่ะ <laughs> แต่เก็บแล้ว <laughs> อยากให้ชิม คุณยายเคี้ยวออกไหม
ก่อนที่จะเก็บร้านก็มีคุณยายเข้ามาถามนะครับว่าขายอะไรแล้วก็บอกไปว่าขายหมูกรอบแต่ว่าคุณยายคงจะทานไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะเคี้ยวไม่ได้ป่ะเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็เดินทางกันต่อตอนนี้เหมือนฝนจะเริ่มตกแล้ว
ตัวนี้ขายที่ไหนคะ
และจุดหมายต่อไปของเราก็คือไซโยกมันตารีสอร์ทนะครับและแน่นอนครับคืนนี้เราจะไปพักที่นั่นกันไปเราไปกันเลยดีกว่าและบรรยากาศระหว่างทางนี่ก็คือดีมากๆเลยนะครับไม่มีแดดเลยเพราะฟ้าครึ้มฝนกำลังจะตกนั่นเองและแน่นอนครับตอนนี้ฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราสองคนก็เลยจอดแวะที่ศาลาริมทางนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนจะยังตกไม่หนักนะครับก็เลยเอาถุงดำมาคลุมแค่กระเป๋าไว้ก่อนเสื้อกันฝนยังไม่ได้ใส่เผื่อข้างหน้าเนี่ยฝนไม่ตก
เฮ้ยจอดเลย ต้องจอดเลย ฝนมาแล้วหนักด้วย แต่เตือนฝนก่อน โอ้ยจะไปถึงกี่โมง แต่ใกล้แล้วละอีกประมาณ สามสิบโลก็ถึงแล้ว
หลังจากขี่มาได้ประมาณสามร้อยเมตรฝนก็ตกหนักเลยนะครับเราก็เลยจอดรถเพื่อที่ใส่เสื้อกันฝนกันจะได้เดินทางต่ออย่างสบายนะฮะและระหว่างทางเนี่ยฝนก็ตกอย่างหนักเลยนะครับ และตอนนี้เราก็ใกล้ถึงไซโยกมันตารีสอร์ทแล้วนะครับและที่สำคัญฝนก็เกือบจะหยุดแล้วนะฮะบรรยากาศนี่คือสวยมากๆเลยเย็นสบายสุดๆ
นี่ไงไซโยกมันตารีสอร์ท อีกห้ากิโล ไปถึงแล้ว แค่ทางเข้าเนี่ยก็อลังการงานสร้างแล้วนะครับ ถ้าไม่บอกว่าอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีคิดว่าอยู่ภาคเหนือนะครับ เหมือนกับว่าถนนเส้นนี้โอบล้อมไปด้วยภูเขา ก้อนเมฆและก็ต้นไม้ที่สวยงามนะครับ และบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยคือดีมากๆจริงๆครับ สูดอากาศสดชื่นอย่างเต็มปอด แล้วก็อากาศเย็นด้วย และตอนนี้เราก็มาถึงไซโยกมันตารีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูวิวบรรยากาศดีสวยงามมากๆเลย และไซโยกมันตารีสอร์ทก็อยู่ติดกับริมน้ำเลยนะครับ วิวบรรยากาศตอนนี้คือภูเขาโอบล้อมรีสอร์ทเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องขอจอดถอดเสื้อกันฝนก่อน ไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยก็จะมีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ และที่สำคัญอากาศเย็นสบายสุดๆ และตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณหน้ารีสอร์ทนะครับ และวิวก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในรีสอร์ทนะฮะ เดี๋ยวขอถอดเสื้อกันฝนจัดเก็บของสักเล็กน้อยก่อน ไปเราเข้าไปในรีสอร์ทกันดีกว่า
พนักงานต้อนรับคนที่หนึ่ง โอ้ มันดูดีเกินนำรถลงจุดสัมภาระ
ฟอนต์อยู่ไหนเอ่ย
ด้านล่างไปทางนู้นแล้วมั้งโอ้มีมอเตอร์ไซค์ตรงนั้น เราจอดไกลที่สุดเพราะเราเป็นมอเตอร์ไซค์ โอ้ คนเยอะจัดอะ สวัสดีค่ะ
ลงข้างล่างนี่เลยป่ะครับ
และช่วงนี้ไซโยกมันตารีสอร์ทก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ โดยวันที่ หนึ่ง ตุลาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อท่าน ส่วนวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อท่านนะครับ วันนักขัตฤกษ์เนี่ยบวก ห้าร้อย บาทต่อห้องนะ รวมบุฟเฟ่อาหารเช้าแล้วก็เย็นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมล่องแพลอยคอด้วย ถ้าใครสนใจผมจะแท็ก Facebook ไว้นะครับ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อตามที่ขึ้นไว้เลยนะครับ สามารถโทรไปจองได้เลย
และตอนนี้เราก็มาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะครับกำลังจอดรถเดี๋ยวจะไปเช็คอิน
ลูกค้ามาไม่ได้รวมกับใครใช่ไหมครับ ไม่ได้รวมลูกค้าที่เช็คอินครับ
ไปเราไปเช็คอินกันดีกว่า แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันเสาร์นะครับ คือคนเยอะมากๆเลย
สวัสดีค่ะ
พอมาถึงแล้วพี่พนักงานก็จะให้กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็มีค่ามัดจำกุญแจ สองร้อย บาท หรือว่าจะใช้บัตรประชาชนมัดจำแทนก็ได้
ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะคะ วันนี้กิจกรรมล่องแพของลูกค้าจะเป็นรอบที่สามนะคะ รอบประมาณห้าโมงนิดๆ เดี๋ยวจะมีน้องประกาศเรียกค่ะ ลูกค้าก็เดินมาขึ้นแพตรงส่วนกลางด้านล่างนะคะ ส่วนอาหารเย็นมีแบ่งเป็นรอบนะคะหกโมงกับหนึ่งทุ่มลูกค้าสะดวกรอบไหนคะ
อืมทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
เป็นรอบหนึ่งทุ่มนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งทานได้นะคะ จนถึงสามทุ่มเลยนะคะ ส่วนอาหารเช้าจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเก้าโมงครึ่งทั้งสองมื้อจะเป็นบุฟเฟ่ต์ให้ลูกค้าขึ้นมาทานด้านบนนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงพร้อมนำกุญแจมาคืนตรงนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าเก็บไว้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ในนั้นเอ่อเบอร์ล่างสุดอะค่ะจะเป็นเบอร์ของรปภเผื่อลูกค้ามีเหตุฉุกเฉินมีปัญหาติดขัดอะไรหลังสี่ทุ่มก็โทรเบอร์นั้นนะคะ ส่วนเบอร์ด้านบนที่ลงท้ายด้วยแปดสี่เก้าจะเป็นเบอร์ของบาร์น้ำนะคะเผื่อลูกค้าสั่งอาหารเครื่องดื่มได้นะคะเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานไปส่งให้นะคะ ส่วนไอ้ที่แพจะเป็นแพแห้งนะคะ ลูกค้ามีเก้าอี้นั่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุญแจห้องค่ะ แล้วก็เอ่อห้องของลูกค้าโซน บี นะคะ ลงสะพานไปเลี้ยวซ้ายค่ะแพที่สองนะคะ
เธอดู
เสร็จแล้ว
บุฟเฟ่ต์มันคืออาหารที่ดีมาก
โอ้
ลงสะพานเลี้ยวซ้าย
ป่ะเราเข้าไปห้องพักกันดีกว่า และห้องของเราก็อยู่โซน บี นะครับ เดินลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงห้องเลย รู้สึกว่าจะมีคนดีใจเป็นพิเศษนะครับที่ได้มาพักที่นี่
โอ้แพงห้าโมง เราต้องรีบแล้ว ไป เร็ว
ระหว่างทางเข้าเนี่ยบรรยากาศก็สวยงามมากๆเลยครับ เป็นแพริมน้ำที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา
ครับ
อากาศเย็นสบายตัว
ห้าโมงตอนนี้สี่สิบนั่นน่ะ แพรอบสี่โมงมั้ง เราบีใช่ปะไปทางซ้าย ไปทางซ้าย บีอะไรอะ
และโซนนี้ก็เป็นโซนของบาร์น้ำนะครับผม ใครอยากกินน้ำหรืออยากสั่งเครื่องดื่มอะไรก็มาสั่งตรงนี้ได้ และข้างหน้าริมน้ำนั้นก็คือแพนะครับที่เราจะลงกัน แต่ว่าของเราเป็นรอบห้าโมง เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็จะมาขึ้นแพ ตอนนี้ก็จะเกือบห้าโมงแล้ว
หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์สามเหรอ นี่นี่นี่ มีคนพักข้างๆเราด้วย ถึงแล้วค่ะทุกคน จริงหมวกไว้นี่ เราดูวิวข้างนอกดิ The best ว้าว มีไดร์เป่าผมให้ด้วย The best มากค่ะ
และนี่ก็คือวิวข้างนอกนะครับ คือแบบชิลสุดๆไปเลย แล้วก็มีเมฆปกคลุม มีหมอกด้วยนะฮะ และบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เวลาประมาณสี่โมงเกือบห้าโมง และในที่สุดตอนนี้แพก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงแพกัน นี่คนรอลงแพกันเต็มเลย บรรยากาศเนี่ยคึกคักสุดๆ
น่ารักเกิน
หลังจากลงแพมาแล้วเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ต้องไปเอาเสื้อชูชีพกันนะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ทางขึ้นจนถึงบนแพเสื้อชูชีพนี่ก็มีอยู่รอบแพเลยนะครับ เพียงพอกับทุกคนแน่นอน ใส่เสื้อชูชีพเสร็จก็มานั่งบนเก้าอี้นะครับ บนแพจะมีเก้าอี้ด้วยนั่งสบายๆชิลๆ และแพที่เรานั่งนะครับจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปทางภูเขานู่นเลยครับที่มีเมฆเยอะๆ เย่และตอนนี้แพก็เริ่มออกตัวแล้วนะครับ วิวบรรยากาศข้างหน้านี่คือดีสุดๆไปเลย และจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับประกาศกฎนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างระหว่างที่อยู่บนแพ แล้วก็จะมีจุดให้ลงน้ำแล้วก็ลอยคอกับที่พักนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับจะมีพี่ๆสตาฟลงไปดูแลความปลอดภัยด้วย ซึ่งพี่ๆสตาฟเนี่ยจะชูชีพสีแดง ส่วนคนที่มาพักจะชูชีพสีเขียวนะครับ
รีสอร์ทของเราไม่อนุญาตให้กระโดดลงจุดอื่นนะคะ หากท่านใดที่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางรีสอร์ทนะคะ ขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบความเสียหายทุกกรณีนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศระหว่างอยู่บนแพนะครับ ธรรมชาตินี่สวยงามสุดๆเย่นั่งแพกินลมชมวิวมาสักพักก็มาถึงจุดที่ให้ลงเล่นน้ำแล้ว
ตอนนี้แพของเราถึงที่จุดให้ลงเล่นน้ำแล้วนะคะ
ลงเล่นน้ำได้ แต่ต้องไปหลังแพ หลังจากที่พี่ๆเจ้าหน้าที่อธิบายกฎกติกาเสร็จก็จะปล่อยให้ลงน้ำกันนะครับ แต่ว่าต้องใส่เชือกชูชีพกันทุกคนนะครับ แล้วก็ลอยคอกลับไปที่พักได้เลย แต่ว่าเราสองคนก็ไม่ได้ลงไปนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเย็นมากๆเลยตอนนี้ แต่ว่าก็มีพี่ๆหลายคนเนี่ยสนุกมากๆเลยดู และพี่สตาฟก็ลงไปด้วยนะครับ ชูชีพสีแดง ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นพี่ๆที่มาพักนะฮะ เออ
และตอนนี้เรือก็กำลังลากแพไปที่ห้องพักนะครับ ซึ่งใช้เวลาโดยรวมทั้งขาไปทั้งขากลับรวมเป็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และตรงนี้ก็เป็นมุมมองฝั่งตรงข้ามของห้องพักนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าห้องพักนี่เรียงกันเป็นแถบๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ และตอนนี้ก็เข้าเทียบท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อชูชีพไปเก็บกัน
โอ้วิวดีมากเลย มาทันแพพอดีเลย ใช่ไหม เพราะว่าระหว่างทางคือฝนตก
และนี่ก็คือวิวจากห้องพักของเรานะครับ คือสวยมากๆเลยเห็นภูเขา เดี๋ยวเราจะพักในห้องก่อนนะครับ รอประมาณทุ่มหนึ่งเราจะออกไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเรามาดูห้องกันหน่อยดีกว่า ห้องที่เราได้คือ บี สองศูนย์สาม นะครับ พอเปิดเข้ามาก็จะเจอห้องที่จัดระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับผม มีผ้าเช็ดตัวอยู่สองผืน และเตียงก็ใหญ่มากๆ มองออกไปเห็นวิวได้สวยงามเลย ตรงปลายเตียงก็จะมีสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟสองตาเนาะ ที่เสียบคีย์การ์ด แล้วก็รีโมทแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เดินเลยมาหน่อยก็จะมีที่แขวนเสื้อนะครับ อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวเราใช้ไปแล้วเนาะ แล้วก็จะมีน้ำสองขวด มีแก้วสองใบ มีแชมพู สบู่เหลว แล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นถังขยะ เดี๋ยวเรามาดูห้องส้วมกันบ้างดีกว่า ห้องส้วมเนี่ยจะแยกกับห้องอาบน้ำนะครับ ห้องส้วมก็จะมีกระดาษทิชชู่นะครับ ถังขยะ แล้วก็ชักโครกที่เป็นแบบนั่งนะครับ แล้วก็มีสายชำระด้วย แต่ว่าสายชำระนี้ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ และในห้องส้วมก็จะมีไฟหนึ่งดวงนะครับ ก็สว่างพอสมควรเลย ประตูก็จะเป็นแบบล็อกกลอนนะครับ แต่ว่าล็อกจากด้านใน พอเดินออกมาก็จะเจอกับทางเดินตรงกลางนะครับ ซึ่งจะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือนะครับ มีสวิตช์ไฟหลายอันเลย เอาไว้ควบคุมไฟในห้องน้ำห้องส้วม แล้วก็มีปลั๊กไฟด้วย แถมยังมีไดร์เป่าผมให้อีกต่างหาก และน้ำตรงนี้ก็คือแรงมากๆเลยนะครับ ตรงอ่างล้างมือก็จะมีกระจกบานใหญ่ๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอาบน้ำกัน ห้องอาบน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ฝักบัว ไหนลองเปิดน้ำดูสิ น้ำก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ข้างๆขาวๆก็จะเป็นที่วางของนะครับ แล้วก็มีราวแขวนผ้าสองชั้นนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูบริเวณเตียงกันบ้างดีกว่า บริเวณหัวเตียงก็จะมีปลั๊กนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟเปิดปิดได้ ซึ่งตรงนี้จะมีสวิตช์ไฟสองอันนะครับ อันหนึ่งก็คือเปิดหัวเตียง อีกอันหนึ่งก็คือเปิดบนเพดาน และไฟบนเพดานสามารถเปิดปิดได้สองที่นะครับ ตรงปลายเตียงแล้วก็ตรงหัวเตียง และภายในห้องก็จะมีแอร์ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลย รับรองเย็นสบายแน่นอนครับ และตอนนี้เวลาก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่กัน
ไปกิน
ไปกินข้าวกัน
ใช่กินข้าวเย็นกันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์
และคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ต่อกัน อี พี สอง เนาะ